รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะ เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ เนื้อผ้าค่ะจะมีน้ำหนักนะ ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าเทพเลยพี่ เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะคะ ผ้าดีมากๆ ผ้าไม่ย้วยด้วย งานจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ซิปทองรูดได้จริงนะคะ พี่แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆนะ แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบนะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่กระเป๋าลึกใช้งานได้จริงนะ ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายให้แบบนี้เลย พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้านะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดคุ้มเลย เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วย รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะ 48 ความยาวชุดอยู่ที่ 49 นิ้วนะงานเป็นชุดเดรสยาวค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะอกหน้าผ้า 48 ความยาว 49 เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่เป็นแบบ feel ใส่สบายๆเลย ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 นะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญเลยอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะตัวนี้นะคะ พี่พื้นจะเป็นสีดำนะพี่ละลายเป็นแบบนี้นะตัวนี้จะขอเลขสีดำนะคะ ให้แค่229ค่ะพี่ ถ้ารับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ พี่หรือสีกรมก็ได้ จะเป็นน้ำเงินนะพี่ตัวนี้นะมันออกโทนน้ำเงินมากกว่ากรมนะตัวนี้พื้นจะเป็นน้ำเงินนะคะ ขอเรียกน้ำเงินแล้วกันละลายเป็นแบบนี้นะพี่ให้พี่แค่229เท่านั้นสีนี้สีน้ำเงินนะคะ ถ้ารับสีนี้ค่ะ สีต่อไปสีนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีเขียวนะ และลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่สีนี้ขอเรียกสีเขียวนะ พื้นเขียวนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ พี่เป็นแดงสว่างนะตัวนี้นะคะ ไม่ถึงกับแดงแจ๋มากนะพี่ประมาณนี้นะคะ พี่พื้นจะเป็นสีแดงนะและลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่229เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดรสยาว ผ้าดีมากๆค่ะ พี่เป็นผ้าเทพเลยผ้ายืดวูลเวฟนะ ให้พี่แค่229เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ พื้นเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะ ถ้ารับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้พื้นจะเป็นสีน้ำเงินนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ พื้นจะเป็นสีดำนะคะ พี่ให้พี่แค่229เท่านั้นผ้าสวยมากๆตัวนี้ นี่นะ